ดูด่วนช้างศึก U17 ลุ้นไปบอลโลกมันแข้งแมนยูช่วยยกระดับได้ขณะที่เมืองทองขอโทษเหตุปาแก้วส่วนบุรีรัมย์ขอเลื่อนนัดดวลลำพูนเพื่อไปซัดยะโฮคลิปนี้นะครับมาคุยเรื่องราวของฟุตบอลไทยแต่ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อนนะครับช่วงแรกผมขอไปเก็บตกควันหลงเกมสุดดราม่านะครับนัดที่เมืองทองเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเกมนี้เมืองทองเนี่ยแพ้ไปด้วยสกอร์1-3นะครับเป็นเกมที่สนุกแต่หลังจบเกมเนี่ยมันมีเหตุการณ์ดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับโดยช็อตที่โอ้โห ต้องยอมแล้วว่าโดนวิจารณ์อย่างหนักก็เป็นการทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแฟนฟุตบอลบางคนนะครับที่ปาแก้วกระดาษปาแก้วน้ำกระดาษลงไปใน สนามนะครับเกือบจะไปโดนทางฝั่งของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์นะครับซึ่งไม่ควรทำกับเหตุการณ์นี้ล่าสุดสโมสรเมืองทองนะครับออกมาแถลงการขออภัยต่อสโมสรบุรีรัมย์นะโดยแถลงการเนี่ยเขามีรายละเอียดว่าสโมสรเมืองทองขอแสดงความเสียใจและขออภัยอย่างจริงใจต่อประธานสโมสรบุรีรัมย์รวมถึงนักกีฬาทีมงานและแฟนฟุตบอลและสโมสรบุรีรัมย์ทุกท่านสำหรับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแฟนบอลเมืองทองบางกลุ่มที่ได้ปาแก้วน้ำกระดาษลงไปในสนามขณะที่บุรีรัมย์กำลังร้องเพลงหน้าสแตนกองเชียร์หลังจบการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 23 กุมภาพันธ์สโมสรเมืองทองมีนโยบายเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาวงการกีฬาและส่งเสริมการเชียร์ที่เหมาะสมต่อวัฒนธรรมการเชียร์และวัฒนธรรมไทยจึงไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับการกระทำดังกล่าวที่ถือเป็นพฤติกรรมที่ขัดต่อจิตวิญญาณแห่งกีฬาและไม่เคารพต่อคู่แข่งสโมสรเมืองทองขอน้อมรับผิดและจะดำเนินมาตรการที่เข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกโดยจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยและรณรงค์ให้แฟนฟุตบอลมีจิตสำนึกที่ดีในการเชียร์กีฬาอย่างสร้างสรรค์และมีน้ำใจนักกีฬาโดยสโมสรเมืองทองขอขอบคุณสโมสรบุรีรัมย์ที่ให้ความร่วมมือและความเข้าใจในเหตุการณ์ครั้งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทั้งสองสโมสรจะยังคงรักษาความสัมพันธ์อันดีและร่วมกันส่งเสริมวงการฟุตบอลไทยให้ก้าวหน้ายั่งยืนต่อไปนะครับก็เรียกได้ว่าทางเมืองทองออกมายอมรับผิดซึ่งแฟนบอลที่ทำแบบนี้เนี่ยก็ต้องสำนึกผิดและอย่าไปทำอีกแล้วเพราะสุดท้าย คนที่เสียหายก็คือสโมสรนะครับสโมสรต้องเสียภาพลักษณ์แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเสียค่าปรับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกทำพฤติกรรมแบบนี้คือให้มันอยู่ในเกมเกมจบทุกอย่างจบ ไม่ควรไปทำร้ายนักกีฬาหรือทีมงานของสโมสรใดสโมสรหนึ่งอะทางเมืองทองออกมายอมรับผิดแล้วนะครับก็ขอโทษทางฝั่งบุรีรัมย์ไปขณะที่ทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันหน่อยล่าสุดมีข่าวมาอัปเดตนะครับคืออย่างที่ทราบว่าบุรีรัมย์เนี่ยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมลงเล่นฟุตบอล AFC Champions League Elite รอบ 16 ทีมโอ้โหต้องบอกว่า รอบนี้มันเพราะจะไปเจอกับยะโฮดารูตาซิมทีมดังจากลีกมาเลเซียนะครับซึ่งจะแข่งขันกันเนี่ยเกมแรกที่บุรีรัมย์ ก็ประมาณวันที่ 4 มีนาคมนะครับ จากนั้นเนี่ยจะไปเยือนมาเลเซียนะครับในวัน มีนาคมโอ้โหเป็นนัดที่บุรีรัมย์เนี่ยคาดหวังไว้สูงเพราะอยากจะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปแข่งที่ซาอุไปลุ้นเจอโรนัลโดลุ้นเจออัลฮิลาลลุ้นเจออะไรทีมประมาณนี้นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยบุรีรัมย์เขาออกมา คือเขาขอเลื่อน นัดที่พวกเขาจะเจอกับลำพูนวอริเออร์ ซึ่งเดิมทีแมตช์เนี้ยมันจะเกิดขึ้นก่อนที่จะเจอกับยะโฮในเกมที่บุรีรัมย์ต้องไปเยือนซึ่งเป็นเกมนัดที่2นะครับ ก็ขอเลื่อนนะ จากวันเสาร์ที่ 8 มีนาคมเนี่ย เลื่อนไป วันที่ 26 มีนาคมแทนนะครับเพราะบุรีรัมย์เขาต้องการที่จะมีสมาธิให้มากที่สุดในการเจอกับยะโฮเดี๋ยวรอดูนะครับก็เรียกได้ว่าโปรแกรมพร้อมและได้พักเต็มๆแต่นัดแรกสำคัญเจอกับยะโฮเนี่ยเล่นในบ้านของบุรีรัมย์ก่อนในวันที่ 4 มีนาคมจากนั้นจะเยือนในวันที่ 11 มีนาคมนะครับ วันที่ 11 มีนาเนี่ย โอ้โหเป็นนัดตัดสินเลยเพราะว่าไปเยือนที่ยะโฮเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมกันเดือดแน่นอนบุรีรัมย์เจอกับยะโฮนะครับก็ติดตามรับชมกันว่าบุรีรัมย์จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมได้หรือเปล่าจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทย U17 กันหน่อยนะครับอย่างที่ทราบว่า U17 ชุดนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจนะครับนักเตะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเซอร์เด็ดเป็นโค้ชเตรียมทีมอย่างดีมีนักเตะทั้งไทยแท้แล้วก็ลูกครึ่งมาร่วมทัพมีรายงานนะครับก็บอกว่าซินวาแม็กเซสนะครับนี่เป็นนักเตะลูกครึ่งที่ เป็นอยู่กับทีมแมนยูไนเต็ดนะครับเป็นดาวรุ่งของแมนยูอายุย่าง15 ปีใช่ไหมเขาเนี่ยเดินทางมาเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมกับทีมชาติไทย U17 ตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์ปรากฏว่าเซอร์เด็ดยอมรับเลยว่าซินวาแม็กเซสเนี่ยโอ้โหฝีเท้ายอดเยี่ยมยกระดับทัพช้างศึกทีมชาติไทย U17 ได้ดีมากๆและคาดว่านี่จะเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทย U17 ในการล่าตั๋วลุ้นไปฟุตบอลโลกนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยคือซินวาแม็กเซสเนี่ยเข้ามาเข้าแคมป์ที่เมืองไทยเลยใช่ไหมแต่ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ต้องเรียกซินวาแม็กเซสนะครับกลับไปที่สโมสรเนื่องจากเขาจะมีโปรแกรมลงเล่นในฟุตบอลระดับเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีก่อนกลับไปอังกฤษเนี่ยซินวาแม็กเซสก็เดินทางไปหามาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับได้มีการพูดคุยแล้วก็มอบเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ใส่เบอร์ 7 แล้วก็เป็นชื่อของซินวาแม็กเซสให้กับมาดามแป้งด้วยโอ้โห ก็เดี๋ยวซินวาแม็กเซสเนี่ยจะกลับมาอีกทีคือจะเดินทางไปที่กาตาร์เลยนะครับไปที่ศูนย์ฝึกฟุตบอล Aspire Academy ตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม แล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนลุยชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ซาอุในระหว่างวันที่ 3 ถึง 20 เมษายนนะครับเกมแรกเจอกับอุซเบกิสถานต้องบอกเลยว่าเดือดแน่นอนเขาบอกว่าฝีเท้าของซินวาแม็กเซสเนี่ยมาแล้วเล่นได้เลยและเข้ากับนักเตะทีมชาติไทย U17 ชุดนี้อย่างมากโอ้โหถือว่าเป็นชุดที่น่าดูสุดๆนะครับเตรียมทีมดีนักเตะมีพร้อมแล้วก็มีขุมกำลังให้เซอร์เด็ดได้เลือกใช้งานกันแบบเต็มๆเพราะฉะนั้นลุ้นไปบอลโลกเดือดแน่นอนถ้าผ่านรอบแบ่งกลุ่มได้ไปบอลโลกเพราะว่ามีโควต้าถึง8ทีมด้วยกันเพราะฉะนั้นลุ้นกันสนุกลุ้นกันมันแน่นอนนะครับคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ